ควันหลงหลังจากที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทย สามารถเอาชนะเวียดนาม สามถึงศูนย์ เซตหยิบเหรียญทองแดงในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองหางโจวประเทศจีนมาครองได้สำเร็จ โดยแม้จะไม่เป็นไปตามเป้าที่ตั้งเอาไว้ก่อนการแข่งขันที่อยากเข้าชิงชนะเลิศแต่เหรียญรางวัลนี้ก็ถือเป็นการสร้างสถิติมีเหรียญรางวัลในรายการนี้ได้สามสมัยติดต่อกัน ปี สองพันสิบสี่ ได้เหรียญทองแดงและปี สองพันสิบแปด ได้เหรียญเงิน ขณะที่ทางด้านของเวียดนามถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศที่สามารถจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม ด้วยอันดับที่ สี่ ถือว่าสูงที่สุด นับตั้งแต่ที่เข้าร่วมในการแข่งขันเอเชียนเกม แน่นอนก่อนเกมทางด้าน ทวิตเตอร์ ดอท วี เอ็น สื่อดังของประเทศ เลยคาดหวังกับผลการแข่งขันเกมนัดชิงเหรียญทองแดงเอาไว้ค่อนข้างสูงเช่นกัน โดยเขียนบทวิเคราะห์ถึงเกมคู่นี้เอาไว้แบบนี้ ทีมชาติไทยนำตัวผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดมาแข่งขันในเอเชียนเกมหนนี้เป้าหมายของพวกเขาคือผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแต่ความพ่ายแพ้ที่ไม่คาดคิดต่อญี่ปุ่นทำให้พวกเขาต้องไปเจอกับเจ้าภาพจีนในรอบรองและพวกเขาก็แพ้มา จุดอ่อนของทีมไทยส่วนหนึ่งที่เผยให้เห็นในเกมที่แพ้ญี่ปุ่น ก็คือพวกเขาไม่สามารถใช้การโจมตีของสองผู้เล่นอย่างชัชชุอรโมกศรีและอัชราพรคงยศได้อย่างเต็มที่ ซึ่งส่งผลกระทบต่อทีมมาก ดังนั้นทีมไทยจึงตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมาก ในการแข่งขัน ชิงเหรียญทองแดงขณะที่สาวเวียดนามก็จะลงเล่นแบบไร้แรงกดดันกว่ามาก เนื่องจากทำสำเร็จเกินความคาดหมาย ในเกมล่าสุดลูกทีมของโค้ชเหงียนตวนเกียรติได้สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนๆด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมของซานทิทานทุย ฮองทิเกีย ซานตูลินและเหงียนคานดังลิเบโรของทีม เมื่อเปรียบเทียบกับทีมไทย ผู้เล่นของเวียดนามสองคนคือซานทิทานทุย และเหงียนทิทรินค่อนข้างไม่มีประสบการณ์แต่เมื่อเทียบกับปัจจุบันเวียดนามก็คงไม่ได้ด้อยไปกว่าไทยมากนัก หากพวกเขาลงเล่นด้วยความพยายาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีความตื่นตัวสูงทีมเวียดนาม จะทำให้ทีมไทยประหลาดใจอย่างยิ่งในการเป็นฝ่ายชนะและคว้าเหรียญประวัติศาสตร์สำหรับเวียดนามในรายการเอเชียนเกม